ก็ ช่วยกันจัดโต๊ะคอมพิวเตอร์จ้ะ จ้ะ เช็ดเช็ดเช็ด
เช็ดต้องเช็ด
เดี๋ยวต้องเอาผ้าไปซักก่อนนะจ๊ะ บางทีมันดำ แจ๋วแจ๋วปุ๊แจ๋ว อ่านี่แหละของแท้ของแท้
อ้าว
เดี๋ยวจะให้มันติดมาแถวนี้แหละ
อืม
เพราะมันมีปลั๊กอยู่พอดีใช่ไหม
ใช่
เอาตรงนี้
แท้แท้ว่า
น้ำไม่มีเจ้าของแล้วใช่ไหมนี่ทิ้งแล้วเนาะ
โอ้เก้าอี้นี่ก็น่ารักน่าดาด้าไปนั่งกินข้าวคนเดียวเนาะ
อืม
นี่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 
นั่งกินข้าวคนเดียว
กินข้าวคนเดียว
ไม่มีเพื่อน
โต๊ะ โต๊ะพัก
เออนั่นแหละแกนั่งกินข้าวคนเดียว
เดี๋ยวเราจะเอากล้องมาถ่ายมั่งแต่เราไม่มี
กินข้าวกินแล้วเป็น
มัน
ขา
แซ่บ
มีมันมีไอ้นั่นซีบัตเทิลอยู่อันหนึ่งนี่
ก็บอกแล้วสิบคลิปตรงนี้แหละไม่ได้ไปไหน
ดูนะ มันมีก็เอาออกนะ
สีวัตทอนไม่มีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับ
เออโอเค
ที่บ้านพี่อนุวัฒน์นะคะ เอฟ ซี นะเพราะว่าไหนๆเพิ่นก็เป็นผู้ชายเนาะ
อืม
จะจัดจะอะไรก็ อย่างดีที่มี เอ่อแม่บ้านนะคะน้องปุ๊บางทีก็ดูแลนะพี่อนุวัฒน์เนาะ อ่าก็ทำนู่นทำนี่เนาะก็มีผู้หญิงอยู่เงี้ย นะคะช่วงนี้ผู้หญิงยังอยู่ ช่วยกันก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าถ้าให้พี่อนุวัฒน์จัดคนเดียวแกก็ไปไม่เป็นแล้ว จะไปทางไหนอ่านี่เช็ดแล้วเด้อตามสบายเลยพี่ ต่อไปก็จะไปเก็บลังไว้มุมไหน อืม ลังไปไว้มุมไหนจ้า บอกเด้อ ไปมุมไหนลังลัง
พิจารณาดูเอา
อ่ะปุ๊พิจารณาปุ๊ พิจารณา นี่คืออะไรจ๊ะ เดี๋ยวก่อน คืออะไรจ๊ะ คืออะไรนะ
เสร็จแล้วจะไว้ไหน
อ่าเดี๋ยวก็เก็บเดี๋ยวก็จัด
เอากล่องมาเก็บก่อนแล้วค่อยเข้ามุม
อ่า เอาเอาเอากองลังเข้ามุมก่อนค่ะมา มาคู่หู ตรงนี้บอก นี่บอกพี่
หาปุ๊
อืม
เอาต้นไม้ไปข้างนอกนะกล่องต้นไม้นะ
ตอนไม้ออก
เพราะว่าต้นไม้มันจะได้โต
เอากล่องต้นไม้อ๋อกล่องต้นไม้เอาออก
ไปข้างนอก
อ่ะมีสอง
นี่กล่องต้นไม้อันตั้ง
อ่ะแยกให้เอา
ในบ้านของหนูหายเลยตัวนั้นอ่ะตัวของลุงอนุวัฒน์
โอเค
ส่วนของลุงอนุวัฒน์อ่ะ จับอันนี้ให้ค่อยนะ
เออผมจะแจกอะไรดีวะวันนี้กี่คนเนี่ยอยู่นี่ผู้หญิงนี่
ผู้
เอางี้ดีกว่า
ผู้หญิงมีห้าคนค่ะรวมเสือปะไป
อันนี้เป็น สบู่ ทองคำ อันนี้ทองคำ
โอ้ขอบคุณค่ะ
นะ ทองคำแจกก่อนแจกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแจกก่อนทำงานไปนี่แหละอ่ะขอขัดจังหวะนิดนึง
ค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
นะ
ค่ะสบู่อะไรคะ
ทองคำ
ทองค่ะ
โอ้ เราได้สบู่ทองคำ
เอาอันนี้อันนี้อันนี้เอาเซรั่มทองคำไปอีกหนึ่ง
โอ้โหเซรั่มทองคำเอ้
เซรั่มทองค
ได้ใช้แล้ว
เซรั่มทองคำเป็นชุด
ำฮัลโหล
โอ้โห
เลย
อะไรเนาะ
โอ้
วันนั้นน่ะวันนั้นเขาได้ให้ไปไหม
วันไหน
วันที่มากันสามคนน่ะ
นะ
ที่มากันสามคน
ไปก็อันนี้
ไม
ใคร่มาบ้าง
ทองไม้
ปุ๊หมิวไม่ไอ้กระบัวเห็นอยู่แต่อันเนี้ยไอ้วันนั้นเลยได้ให้ไหมปุ๊
ไม่รู้ไม่ได้ให้มั้ง
ให้ที่ไหน
เซรั่มทองคำสบู่ทองคำนะ
โอ้ยไม่ได้ให้เซรั่มเออให้สิ
ขอบคุณพี่อนุวัฒน์นะคะนี่นะคะเซรั่มทองคำสบู่ทองคำ
ให้เนาะวันนั้นสบู่ด้วย
ขอบคุณนะคะ
แต่หนูได้ใช้สบู่
นี่ด้วย
เซรั่มไอ้หนูใช้ได้สิ
ไอ้หนูไอ้พวกไปไหนวะ ค่อยว่าจะมาถามไอ้ปุ๊นี่แหละว่ามันได้ไหมวันนั้นอะ ให้มีแต่
โลหนึ่ง
สบู่ หา หาเซรั่มหาไม่เจอ
ได้ทั้งสบู่ได้ทั้งเซรั่ม
ประดับไฟแล้วเนาะจะได้จับได้ เอานี่ดีกว่า เอาอะไรอะไร
โอ้ยมันใหญ่ด้วย
ตอนนี้ก็จะ
มันเหมือนกันเนาะ
จัดโต๊ะคอม
เอาใหญ่ออกก่อน
นะ
เออมันเหมือนกัน
เอาอันนี้ขยับไปก่อน
ซึ่งเป็น ในส่วนที่เป็นห้องทำงานนะฮะ ห้องครัวแล้วก็ เรียบร้อยก็เสร็จแล้วนะ ห้องนอนนะก็พร้อมนอนแล้วนะฮะ
เสือเสือยังไม่ได้
ใหญ่อันนี้อร่อย
เป็น
ทองคำ
อ่า ได้ของแจก
ทองคำอะไร
นะฮะ
ไม่ทองคำ
ร่วมด้วยช่วยกันต่อนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมที่ให้กำลังใจนะฮะ ชม
จัดโต๊ะนะคะ เรียงให้เพื่อนเรียบร้อยนะคะเหลือบางส่วนเนาะ
โอ้แต่เอาแต่วันนี้เต็ม
เหลือบางส่วน
นั่งหมุนเอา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 แบบนี้ ฮะนั่งหมุนเอาหมุนเอา
มนแขกแขก
แป๊บเดียวแล้ว ขนาดนี้ก็ขนาดนี้ก็จับขึ้นเลย
เร็วๆนะเดี๋ยวไม่ทันค่อยนะ
อืม
ค่อยจะเอายอดวิวหมดแล้วนะ
เดี๋ยว เรามาดูในส่วนของครัวนะทุกคน หลังจากที่จัดเข้าที่เข้าทางเรียบร้อย อันนี้ก็ เหมือนกับโอเคแล้วนะคะ เอฟ ซี เข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ ก็ดูแบบ เป็นครัวเนาะ แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำกว้างมาก กว้างจริงๆ นี่ก็เป็นที่ตั้งหุงข้าว เสียบกระติกน้ำ นะ ด้านคืนก็เป็นที่โต๊ะคอมไลฟ์สดขายของ ห้องนอนนะคะ ห้องนอน นะพี่นวัดเพิ่นก็อยู่คนเดียวนะคะ เอฟ ซี นะ จ้ะ นะ อยู่คนเดียวนะคะ
อยู่คนเดียวครับ
จ้ะ แต่ว่าตอนแรกนะมาก็ของมาเยอะหรอก
เห็นของเยอะๆนี่คืออยู่คนเดียวนะครับ
ตอนแรกๆของมาเยอะนะคะ จ้ะ เราเข้าใจนิดนึง
ของขนหกล้อมาเหมือนกัน ของเนี่ยมาจากเต่างอยจะมาจากเนี้ยคือประมาณนี้
นั่นเหรอ
เพราะว่ามาอยู่ที่ ที่นี่ไม่ได้มีของอะไรเพิ่มเพราะมีแค่เตาแก๊สอันใหญ่อันเดียว
อ๋อ อ๋อ
เพราะจะมาใช้ปิกนิก
แสดงว่ามีมาก่อนแล้ว
มีมาก่อน
นะ เพราะว่า เอฟ ซี อาจจะเข้าใจว่าพี่นวัดทำไมเยอะจังเลยของเยอะ
เออขนมาจากโน่นอยู่แล้ว
คนมาแต่ก่อน
มาจากเตางอย
เพราะว่าแต่ก่อนเช่าอยู่เต่างอย
ใช่
นะคะ
เพราะโต๊ะมันก็เป็นออฟฟิศทำงานนะกับที่ทำแฟลชสมัยก่อน
จ้ะ ค่ะ
คอมพิวเตอร์มันก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ก็สองตัวปกติใช้งาน
สองตัวนะคะ จ้ะ
เพราะว่าตัวนี้เสียตัวนี้ก็ถ้ามันขัดข้องมันจะได้ปรินเตอร์ปรินเตอร์ที่ปริ้นแฟลช
ค่ะ
ก็เอากลับไปแล้วพอไม่ได้ใช้ก็ปรินเตอร์ใช้จากปรินเตอร์ตัวนี้ กับตัวนี้ก็คือตัวโน้นมันมันหมึกมันตัน
อืม
ก็เลยไปซื้อมาใหม่ตัวนึง
รู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันจะ โปร่งๆโล่งๆ คือแบบมันหายใจสะดวกนะ
อ๋อ
อ่า ไป ไปทางนู้นหายใจไม่ค่อยสะดวกหนูนะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
ที่นี่มันโล่งกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันเหมือนมันกว้างกว่านิดหน่อย
เออ
กว้างกว่าหลังโน้น
คือ คือเราหายใจสะดวกอะนะ
เพราะเพราะห้องนอนหลังโน้นมันจะมีห้องนอนยื่นออกไปหน่อยเดียว
จ้ะ จ้ะ
เออ มันจะเท่านี้แต่ว่าขึ้นไปห้องนึงแต่มันไม่อันนี้ห้องนอนกลับไปที่มันใหญ่เลยห้องนอนก็ใหญ่แล้วห้องน้ำ
อืม ห้อง ห้องนอนทางนู้นเล็กมาก
ก็ใหญ่ ใช่เล็กมาก นอนแบบเอาของไปไว้ข้างในไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
อันนี้เห็นไหมตู้เสื้อผ้าสองตู้อยู่ข้างในนี่
โอ้อ่ะ นะฮะเนี่ย
นี่
ถูกใจพี่นวัดเลยนะ
นะครับตะกร้า
ค่ะ
ตะกร้าผ้าเอ่ยตะกร้าผ้าที่ใช้แล้วเอ่ย
ค่ะ
มันมันจะได้มันจะได้หมดเลย
ค่ะ
อ่า เพราะว่าอย่างหมอนพวกนี้เราก็เก็บไว้เสื้อผ้าเขามีให้ตู้หนึ่ง
ค่ะ
อยู่นี่ก็ได้เก็บของนี่
เออ เสื้อผ้านะจ้ะ
นี่เสื้อผ้า
อันนั้นก็อีกตู้หนึ่ง
เออ
คือ ห้องเดิมนี้
ห้องเดิมมันก็จะแค่เสาเนี่ยแค่เสาแค่นี้ครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งของที่นี่แล้วห้องน้ำต้องเดินออกไปข้างนอก
เตียงอย่างเดียวกับโต๊ะ ต้องเดินไปข้างนอกคือมันมันไม่ได้สะดวกกับคนวัยเราเนาะ
เอออันนี้ก็เลยดีหมด เออแต่ว่าไม่เป็นไรเรามีห้องน้ำมือถือ
อ๋อ
คอมฟอร์ตคอมฟอร์ต
อ๋อ มีคอมฟอร์ต
มีคอมฟอร์ตใช้คอมฟอร์ต
อ่ะ อันนี้ อันนี้ทดสอบแอร์หรือยังคะ แอร์ยังไม่เสร็จอ๋อแอร์ยังไม่เสร็จเนาะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังยังยังไม่มีเบเกอร์
จ้ะ อ่ะ โอเคนะคะเอฟซี
เสื้อตัวนี้เรา มันใหญ่
อืม ตอนนี้ก็ บางสิ่งบางอย่างก็ จัดให้เพิ่นเนาะนะคะ ทุกคนจ้ะ นะก็เป็นบ้านเป็นช่องได้มีที่อยู่ใหม่แล้วนะคะ ขออยู่แล้วเฮงๆรวยๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ